Time Machine ครับกับเรื่องราวของคีย์บอร์ดและจุดเริ่มต้นของมันครับ คุณเนี่ยใช้คีย์บอร์ดกันทุกวันนะครับไม่ว่าคีย์บอร์ดนั้นจะอยู่ในมือถือแบบ touch screen หรือว่าคีย์บอร์ดแบบกด นั่นเองครับ ซึ่งผมนะครับจะมาบอกกันนะครับว่าคีย์บอร์ดนะครับถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรครับเมื่อคุณพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ และในวันนี้ไปดูกันเลยครับ โดยก่อนที่เราจะพูดถึงคีย์บอร์ดนะครับเราต้องพูดถึงเครื่องพิมพ์ดีดครับ เครื่องพิมพ์ดีดนะครับเป็นเวอร์ชันแรกของคีย์บอร์ดครับ ซึ่งเราเนี่ยจะคุ้นกับคีย์บอร์ดแบบ QWERTY ครับ QWERTY ก็คือ Q W E R T Y ซึ่งมันจะเรียงแบบนี้ แต่ว่าเมื่อก่อนครับ มันเรียงแบบตรงๆเป็น A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ครับ และหลังที่เครื่องแบบเครื่อง A B C เนี่ยที่เขียนด้วย A B C ตรงๆเลยเนี่ยมันขายได้ไม่นานครับ คุณรู้อยู่แล้วครับว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันพิมพ์โดยการที่เรากดปุ๊บแล้วมันจะดีดปั๊บแล้วก็ส่งไปข้างล่าง แต่ประเด็นก็คือด้วยความที่ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ layout นะครับที่ทุกคนเนี่ยรู้จักทุกคนในโลกเนี่ยรู้จักเขาเลยพิมพ์เร็วครับ พอพิมพ์เร็วเนี่ยเครื่องดีดหรือว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันค้างพอเครื่องพิมพ์ดีดมันค้างเนี่ยมันทำให้แบบอ้าวเครื่องพิมพ์ดีดค้างแล้วทำไงล่ะ พิมพ์เร็วก็ไม่ได้เขาเนี่ยก็เลยสร้าง layout ของคีย์บอร์ดใหม่นะคะเป็น layout ที่ชื่อว่า QWERTY โดย layout QWERTY นะครับจะเริ่มต้นด้วยตัว Q ตรงข้างบนสุดนั้นเป็น Q W E R T Y ที่จะเป็น E B C D F G H I J K L M N O P Q S T V W X Z นะครับก็เปลี่ยนเป็น QWERTY แทน ซึ่งมันทำให้การพิมพ์นะครับลดเร็วขึ้นนะครับ ก็คือแบบมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นแล้วทำให้ระบบของเครื่องนี้นะครับสามารถเขียนได้ลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีความแบบสวยนะครับแล้วแบบไม่แบบค้างไม่ไม่เสียง่ายเขาเนี่ยก็เลยทำแบบ QWERTY ขึ้นมาครับหรือคนที่สร้างเครื่องพิมพ์ดีดครั้งแรกของโลกนะครับที่จดสิทธิบัตรนะครับอาจจะมีอย่างอื่นมาก่อน แต่คนที่จดสิทธิบัตรคนแรกของเครื่องพิมพ์ดีดนั่นคือคนที่ชื่อว่าคริสโตเฟอร์ ลาแทมโชสเป็นคนแรกนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับที่ทำการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องพิมพ์ดีดนะครับหรือที่เราเรียกว่าตัวเครื่องพิมพ์ดีดเฉยๆนะครับมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะมันแค่เป็นระบบหมึกนะครับแล้วก็มันเนี่ยจะสามารถกดแป๊กแป๊กแป๊กเหมือนคีย์บอร์ดแต่ไม่ขึ้นจอแต่ลงไปที่กระดาษแทนครับซึ่งมันทำให้สำนักพิมพ์นะครับหรือว่าสำนักพิมพ์ต่างๆที่ทำอย่างหนังสือพิมพ์ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นเป็นอย่างมากครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับอันแรกของคีย์บอร์ดครับแต่หลังจากนั้นนะครับบริษัทหนึ่งชื่อว่าบริษัท ไอ บี เอ็ม ในบริษัท ไอ บี เอ็ม นะครับกำลังสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ UNIVAC U N I V A C ซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ Personal Computer ประมาณนั้นแหละครับเป็นคล้ายๆของ Microsoft ที่ไปขายให้เป็นเครื่อง UNIVAC แต่ว่าด้วยความที่เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในคอมพิวเตอร์ครับเขาเลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าคีย์บอร์ดแต่นี่เป็นคีย์บอร์ดยุค modern นะครับยังมีการวิวัฒนาการมาเป็นคีย์บอร์ดแบบนี้อีกแต่ว่าคีย์บอร์ดที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ชื่อว่า buckling spring buckling spring ก็คือการมี key cap ครับ key cap ก็เหมือนกับปุ่มนะครับที่เราเอาไว้กดกดปุ๊บ แล้วมันจะเด้งสปริงไปที่บอร์ดครับ และไอ้บอร์ดนั้นเป็นบอร์ดสีเขียวนี่แหละ ดีดไปปุ๊บ แล้วจากนั้นเนี่ยพอมันโดนสปริง buckling spring นะครับ มันจะทำการส่งนี้นะครับเป็น digital signal digital signal นะครับ หรือว่า digital input digital output ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์แทนครับว่า อันนี้คือสิ่งที่ user เนี่ยได้กดมานะ และนี่คือทั้งหมดคลิปนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ